เฮ้ยปวดท้องจังเลย
Oh, my beautiful head.
โอ้ my god ทำไมฉัน อยู่ข้างหลังสุด
Can one of you look at the top of my head?
แกเป็น บ้าอะไรเนี่ยแกก็อยู่
It feels do not look at this man's head.
ข้างหลังสุดแล้ว
Go about your business.
นี่ โอ้เออเอ้ย
I feel like every bone in my body's broke.
อาการบอกว่าเป็นอย่างนี้ครับหมอมันปวดแขนมาทั้งวันเลย
Uh, hello?
เอ้ย สวัสดี
I will heal you.
ก็มาเลย อี เออ
Well,
เป็นไร อืมผมแค่ไม่มีเพื่อนเฉยๆครับ อื
all right.
ม เดี๋ยวทำให้
Turn your head and cough.
กินพารามสองเม็ดไหมโอ้โหไอขนาดนี้น่าจะใช่แน่นอนเลย จิ้ม เอออ้าว กูมึงจะตบกูทำไม ไอคนไข้เหี้ยอู้ขอโทษครับเฮ้ย
I am the Ubermensch.
เอออืมอืมเออเออโทษทีนะที่ตบหน้ามึงอะ
Medic!
ฮะ อะไรวะ
Doc, come on, man!
หมอช่วยผมด้วยเออ เออ จัดให้ ไม่ต้องห่วงครับคุณไข้อืมต้องทำยังไงนะอืมจิ้มอ้าอืมทำยังไงดีอะ
What?
นั่นไง เอ๊ะฮ่า
Thanks, Doc.
สุดยอดมากเลยหมอไม่เป็นไรแล้ว
Must find damp pile of leaves for brain maggot.
เอ้ ยมันปวด ปวด
Ah.
อ้าปากกินเออ
Cake.
See?
นี่มันบ้าแล้วนะ
What's that, brain maggot? You're starving? Yeah, I'm hungry too.
อะไรอ่ะ
No.
ยำอ่ะ
Ah,
มันกินไปอีกแล้ว
much better.
อืมอ่าใครก็ได้ช่วยด้วยไอ้หมอนี่ มันเผาหัว
Thanks, Doc.
สวัสโอเคขอบคุณคุณบ้าอะไรวะเนี่ยไอ้อ้วนอือนี่
Thank you, doctor!
สวัสดีเออมันสูบยาเกินไปปะเนี่ยมึงไม่เอาออกมาเลยเหรออืมตบหน้าแม่ง
Much appreciated, Doctor.
ขอบคุณครับ หมอ เออเอ
Oh.
ยระบมไปหมดแล้วอืออืมอะไรอืมอะไร วะ
What is happening?
เออฉันเป็นด็อกเตอร์ที่นี่เนี่ยเป็นด็อกเตอร์ใหม่ๆด้วยเออว้าว
Well done!
ใช่
Excellent!
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลย